4เหล่าทัพไทยผนึกกำลังลุยเต็มเหนี่ยวปิดเกมเขมรก่อนมือที่ 3 โผล่ทำเหตุปะทะยืดเยื้อ แม้ว่าเหตุการณ์ปะทะระหว่างไทยกัมพูชาที่ยังคงเดินหน้าต่ออย่างดุเดือดบริเวณชายแดนทั้งสองประเทศท่ามกลางการลุ้นให้มีเป้าหมายยุติการยิงและนำไปสู่เวทีเจรจาเพื่อหารือกันนั้นแต่ล่าสุดดูเหมือนจะยังไม่เห็นทางออกของปัญหานี้เมื่อเขมรไม่จริงใจกับไทยและไม่เคยหยุดยิงรวมทั้งยังเน้นเติมกำลังพลเข้ามาในพื้นที่และฐานทัพที่ได้ถูกทำลายไปจนสิ้นแล้วด้วยซึ่งก่อนหน้านี้ฮุนมาเนตนายกของกัมพูชาได้ตกปากรับคำกับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐว่ามีเจตนาจะหยุดยิงเพราะอยากให้เรื่องดังกล่าวจบแต่ยังไม่ทันพ้นครึ่งวันก็มาบิดเบือนใส่ร้ายว่าประเทศไทยต่างหากที่เป็นคนไม่ยอมหยุดยิง เราลองไปดูไทม์ไลน์สถานการณ์ปะทะของวันนี้กันเลยค่ะ ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 สรุปสถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ 27 กรกฎาคมเวลาเที่ยงนะคะตามที่เกิดสถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 สรุปผลการปฏิบัติที่สำคัญดังนี้สภาพอากาศตามแนวชายแดนยังปรากฏฝนตกหนักในหลายพื้นที่ภาพรวมสถานการณ์ในช่วงบ่ายจนถึงช่วงกลางคืนของวันที่ 26 กรกฎาคมมีการปฏิบัติที่สำคัญจำนวน 7 พื้นที่ลดลงจากวันแรก 3 พื้นที่ดังนี้ 1 พื้นที่ช่องบกทั้งสองฝ่ายตึงกำลังและปรากฏข่าวสารว่ามีการเคลื่อนย้ายกำลังบางส่วนมาช่วยในพื้นที่ภูมะเขือพื้นที่ช่องอันม้าฝ่ายเราดำเนินการเข้าควบคุมพื้นที่ตามเส้นปฏิบัติการ1 ต่อ 50,000 ขณะที่กำลังประเทศกัมพูชาได้เคลื่อนย้ายลงไปทางทิศใต้ 2 พื้นที่ภูผีปราสาทโดนตัวและช่องตาเท่ายังตึงกำลังกันอยู่ฝ่ายประเทศกัมพูชาน่าจะมีการสูญเสียอย่างหนักสำหรับผู้บัญชาการกองพลของประเทศกัมพูชาที่ปรากฏข่าวสารว่าเสียชีวิตเป็นผู้รับผิดชอบพื้นที่นี้อย่างไรก็ตามในการปฏิบัติการทางทหารแล้วยังไม่สามารถยืนยันข่าวสารนี้ได้ 3 พื้นที่ด้านหน้าเขาพระวิหารยังคงมีการสู้รบกันอยู่โดยอาวุธหลักของประเทศกัมพูชาคือการใช้พลซุ่มยิงจากพื้นที่ปราสาทพระวิหารมุ่งทำร้ายกำลังพลของเราขณะที่พื้นที่ภูมะเขือฝ่ายเรายังคงควบคุมพื้นที่ตามเส้นปฏิบัติการ1 ต่อ 50,000 เอาไว้ได้ 4 พื้นที่ช่องจอมีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนโจมตีบ้านเรือนประชาชนไทยและพื้นที่ปราสาทตาควายและฝ่ายประเทศกัมพูชามีความพยายามในการส่งรถถังขึ้นมายังพื้นที่ช่องกลางทางทิศตะวันตกของปราสาทตาควาย 2 กิโลเมตร 5 พื้นที่ปราสาทตาเมือนธมมีการปรับรูปขบวนเข้าตีทางทิศตะวันออกปราสาทตาเมือนตลอดทั้งวันจนฝ่ายเราต้องถอนตัวออกจากพื้นที่และใช้ปืนใหญ่โจมตี ทำให้ฝ่ายประเทศกัมพูชาต้องถอนตัวออกไปสำหรับการปฏิบัติในวันที่ 27 กรกฎาคมในช่วงเช้าเวลาประมาณ 6:30 น.ฝ่ายกัมพูชาได้ใช้จรวดไม่ทราบชนิดจากที่ตั้งสนามบินกรุงสำโรงจำนวน 4 นัดทำให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเรือนประชาชนไทย 2 หลังสัตว์เลี้ยง 5 ตัว การปฏิบัติของฝ่ายเราในวันนี้ที่สำคัญได้แก่การเข้าควบคุมพื้นที่ตามแนวเส้นปฏิบัติการ1 ต่อ 50,000 บริเวณช่องอันมาอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีพื้นที่ซึ่งประเทศกัมพูชายังคงมีความพยายามในการเข้าพื้นที่ได้แก่พื้นที่ช่องตาเท่าด้านหน้าเขาพระวิหารและภูมะเขือพื้นที่ช่องจอมปราสาทตาควายและปราสาทตาเมือน ซึ่งการรุกรานดังกล่าวอาจสร้างผลกระทบต่อประชาชนตามแนวชายแดนจากการยิงอาวุธที่ไม่มีรูปแบบไม่เป็นไปตามกฎการปะทะของฝ่ายกัมพูชาก็เป็นได้ภาพรวมของสถานการณ์ยังคงมีความตึงเครียดสูงและฝ่ายกัมพูชาอาจกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการปฏิบัติการทางทหารเพื่อสร้างความเสียหายให้กับฝ่ายเราให้มากที่สุดในช่วงสุดท้ายก่อนการเจรจาโดยปัจจุบันได้มีประเทศเป็นกลางเสนอแนวทางในการยุติความขัดแย้งออกมาแล้วหลายประเทศโดยเฉพาะความเห็นของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาการอพยพประชาชนสนับสนุนส่วนราชการจังหวัดในการอพยพประชาชนจากพื้นที่เสี่ยงภัยไปยังพื้นที่รวบรวมพลเรือนพื้นที่ตอนในทั้ง4จังหวัดดังนี้จังหวัดบุรีรัมย์1จุดจังหวัดสุรินทร์71จุดจังหวัดศรีสะเกษ135จุดและจังหวัดอุบลราชธานี76จุดส่วนเรื่องอื่นๆค่ะ1ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข่าวสารและการแจ้งเตือนจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือเช่น Facebook Fanpage กองทัพบก Royal Thai Army เพจกองทัพภาคที่2เป็นต้นและขอความร่วมมือไม่แชร์ข้อมูลจากแหล่งที่มาข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือ2ขอให้ลดการโพสต์หรือแชร์ภาพการเสียชีวิตของทหารกัมพูชาซึ่งเป็นภาพที่น่าหดหู่เพื่อให้เกียรติแก่ผู้เสียชีวิตจิตอาสาพระราชทานการช่วยเหลือประชาชนดูแลและช่วยเหลือประชาชนโดยจัดกำลังจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทานและจิตอาสาเข้าอำนวยความสะดวกประชาชนในศูนย์พักพิงชั่วคราวและช่วยขนย้ายสิ่งของรวมทั้งช่วยในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้ประชาชนได้รับทราบในพื้นที่ 4 จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีและจิตอาสา 904 จากศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดใกล้เคียงรวมทั้งสิ้นจิตอาสา 904 147 นายจิตอาสาประชาชน 2,480 และรร.จิตอาสา 220 นาย ขณะที่การเดินเกมของเหล่าทัพไทยก็ยังคงเข้มข้นเรื่อยๆทั้งแผนการรบทางเรือและทางอากาศรวมทั้งทางบกที่สามารถจู่โจมเป้าหมายได้แม่นยำเน้นทำลายฐานทัพเขมรไม่ให้มีผลกระทบภาคประชาชนล่าสุดในเพจ Facebook เป็นภาพการร่วมรบระหว่างทัพเรือและทัพอากาศระบุว่าความสามัคคีของคนในชาติเป็นสิ่งสำคัญที่จะร่วมกันปกป้องแผ่นดินและอธิปไตยของชาติไทยเอาไว้ได้อย่างมั่นคงซึ่งจะเห็นได้จากปฏิบัติการพร้อมกันในทุกมิติจากกำลังทหารตำรวจทั้ง4เหล่าทัพและภาคประชาชนที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกองทัพอากาศขอขอบคุณทุกแรงใจและความร่วมมือที่ส่งให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกท่านทั้งนี้หากคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวจะเห็นการทำภารกิจร่วมกันของทั้งทัพบกทัพฟ้าทัพเรือที่มีเป้าหมายกำจัดศัตรูและปกป้องผืนแผ่นดินไทยทุกตารางนิ้วอย่างเต็มกำลังใจ ด้านนายเกษมอาชาไสยอดีตบรรณาธิการบริหารสยามรัฐโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเกษมอาชาไสยระบุว่าพอสังเกตบ่ายนี้ทำฉวยโอกาสสร้างชื่อเสียงผมเนี่ยตามข่าวแทบไม่ทันกรณีที่ทรัมป์คุยกับฮุนมาเนตและภูมิธรรมทางโทรศัพท์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านบอกว่าต้องหยุดยิงทันทีก่อนที่จะเปิดเจรจาเรื่องภาษีตอบแทนที่ขึ้นไปอย่างแสนสาหัสกับกัมพูชาแม้การผ่อนปรนที่ 10% จะหมดเวลาลงหลัง 31 ตุลาคม 68 ไปแล้วแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆว่าถ้าพวกเองไม่หยุดยิงก็จะไม่เจรจาลดอัตราภาษีด้วยทั้งๆที่ตอนนี้ทรัมป์เองไปอยู่ที่สนามกอล์ฟตัวเองในสกอตแลนด์ผมบอกได้เลยว่านี่เป็นการฉวยโอกาสอย่างเหมาะสมที่ทรัมป์พยายามทำเช่นกรณีที่เกิดการพิพาทพรมแดนระหว่างอินเดียปากีสถานครั้งล่าสุด และครั้งล่าสุดกว่าก็ช่วยหยุดยิงระหว่างอิสราเอลอิหร่านหลังจากถล่มโรงงานผลิตเชื้อเพลิงปรมาณูเข้มข้นของอิหร่านจนกระทั่งในที่สุดแม้แต่เนทันยาฮูก็พยายามเสนอชื่อทรัมป์เขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเลยชัดเจนครับที่คราวนี้ทรัมป์ก็จะฉวยโอกาสสร้างชื่อเพื่อให้เข้าองค์ประกอบเพื่อได้รับการพิจารณาสำหรับรางวัลโนเบลอีกหนส่วนที่ว่าจะจริงใจให้ไทยกับกัมพูชาหยุดยิงทันทีตามที่ทรัมป์เรียกร้องนั้นไม่มีทางเป็นไปได้เพราะวันนี้กัมพูชาก็ระดมยิงมายังฝ่ายไทยอีกที่บ้านตาโสจังหวัดสุรินทร์ทำให้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนหลายหลังและมีผู้บาดเจ็บหลายรายในพื้นที่ดังกล่าวจึงเชื่อว่าการปฏิบัติการทางทหารยังคงดำเนินต่อไประหว่างสองฝ่ายจะหนักจะเบาแค่ไหนก็อยู่ที่การตอบโต้กันระหว่างสองฝ่ายที่ไม่อยากสู้รบกันเท่าไหร่แล้วพอรู้เป็นไหนๆว่ากำลังทำสงครามให้กับระบอบทักษิณและระบอบฮุนเซนมิใช่ทำเพื่อชาติบ้านเมืองตามที่สองระบอบนั้นกล่าวอ้างการช่วงชิงการนำทางการทูตและการเอารัดเอาเปรียบของท่านนั้นรู้กันว่าเป็นวิธีการที่โฉงฉางไม่มีระเบียบแบบแผนแต่ก็เป็นการสร้างความปกติใหม่คือ New Normal ทางการทูตอย่างแท้จริงก็แปลกดีครับเพราะมีข่าวออกมาแล้วว่านักข่าวสายทหารชื่อดังวาสนานานุ่วมผ่านทางเฟซบุ๊กของเธอว่าเผยมาได้เตรียมหารือรมว.กัมพูชาเที่ยงนี้จะเป็นจริงเช่นที่ว่าหรือไม่และอย่างไรบ่ายนี้ก็คงจะรู้กันแล้วจากนักข่าวสายกระทรวงการต่างประเทศว่ามีการเจรจาจริงเอาเป็นว่าความฝันของผมที่อยากจะเห็นการเจรจาอันจะนำไปสู่ข้อตกลงหยุดยิงที่เขียนไว้เมื่อเช้านี้น่าจะกลายเป็นความจริงแล้วนี่ครับพลังอำนาจและอิทธิพลของทรัมป์ที่สามารถหยิบฉวยเอาการลดภาษีต่างตอบแทนมาเป็นเครื่องมือกดดันครั้งนี้หากเจรจาได้ราบรื่นนำไปสู่การหยุดยิงได้จริงซึ่งจะต้องต่อรองกันอย่างทียิบหากไม่เหลือบากกว่าแรงก็จะหยุดยิงได้จริง ขออย่างเดียวกัมพูชาอย่ายิงขีปนาวุธ PSL-03 ที่ยิงไกลได้ถึง 130 กิโลเมตรเข้ามาก็แล้วกัน ไม่เช่นนั้นทหารไทยสวนกลับอย่างสาสมเป็นแน่ ก็ได้แต่หวังว่าข้อเสนอแนะของทรัมป์จะไม่เสียเปล่าค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะมีกระแสจับตามองว่าในวันพรุ่งนี้ทั้งตัวแทนของนายภูมิธรรมรักษาการนายกจะเดินทางไปมาเลเซียเพื่อเจรจากับฮุนมาเนตถึงปมขัดแย้งสองประเทศและจะมีการเจรจายุติการยิงรวมทั้งน่าติดตามสถานการณ์ในค่ำคืนนี้ด้วยว่าการจะมีการเจรจาพรุ่งนี้เขมรเล่นงานฝั่งไทยแบบจัดเต็มโค้งสุดท้ายทำให้มีรายงานเบื้องต้นถึงผู้บาดเจ็บด้วยค่ะ